เก็บบรรยากาศอยู่ในตัวอำเภอกุสุมาลย์ ไปข้างหน้าพุ้นคือไปนครพนมพี่น้องเอ้ย เก็บวิวภาพสูงๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่ง ข้างหน้าพุ้นคือตลาดตัวเมืองกุสุมาลย์ ทางในนี่คืออำเภอ ตัวอำเภอเด้อ มีงานโซ่งานหยังเพิ่นก็สิเล่นอยู่นะหั่นแหละ ทางในนั่นล่ะ ตรงไปก็คือเข้าบ้านท่าแร่ เข้าตัวเมืองสกลนคร ไปอุดร ไปกาฬสินธุ์ สารคาม ขอนแก่น โคราช ทางนี้แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสวยงาม ไปทางพุ้นบ่ไกลเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณ 70 กว่ากิโลนี่แหละ น่าจะไปถึงนครพนม ไปทางฝั่งลาว ทางเมืองคำม่วน เมืองคำเกิด เมืองหินบูรณ์ แถวๆ นั้น แถวๆ อำเภอท่าอุเทน ยายบัวพันธุ์ขึ้นมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยายบัวพันธุ์เมื่อย ไป เลี้ยวขวาไปอำเภอโพนสวรรค์ หรือกิ่งโพนสวรรค์เมื่อสมัยหลายปีก่อน เออ คันได้สั้นแล้วก็ได้เมือเลยนะ <laughs> ของก็อยากได้พี่น้อง เอามอเตอร์ไซค์มา ไปเบิ่ง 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 ไปดูซั้น ไปดูซั้น แม่ค้าขายหยังน้อเนี่ย ข้าว โอ้ ข้าวหมูแดงเหรอ
ข้าวหมูแดง
เอาไปเบิ่ง มันจักบาทล่ะ ไปดูสิ ร้านนี้บ่
มีหม่องเดียวนี่นะ
แม่นบ่
เออ มีร้านเดียวว่าขายสั้น
มา มา
แม่นบ่ พุ่น บ่แม่นนะ ก็ไกลนี่